ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าเสาธงโรงเรียนแล้ว สวัสดีครับพบกับ Mai FreePlay วันนี้ครับผมเป็นตัวแทนเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ เด็ก 90 จะมาเยี่ยมเยือนโรงเรียนเก่า ที่นี่เลยปุ๊บโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงทำการพัฒนาแล้วจากป้ายนี้มาเป็นป้ายที่ใหญ่ขึ้นโอ้โหอลังการมากครับสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า ว่ามีอะไรพัฒนาขึ้นบ้าง ไปกันเลยพอมาถึงนะครับ เราก็จะเจอศาลก่อน ตอนนี้ศาลทำใหม่แล้วครับผม สมัยก่อนนี้จะเป็นศาลไม้ ตอนนี้ศาลได้ทำใหม่แล้ว แล้วก็จะมาเป็นพระประธานครับบูชากันก่อนเลยเมื่อใดเวลามาถึงโรงเรียนนะครับ ก็ต้องมาทำการสักการะก่อน แต่ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนคือจะมีอาจารย์อยู่หน้าโรงเรียนก่อน ว่าเวลาคอยรับเด็กนักเรียนก็จะสวัสดีอาจารย์อยู่ข้างหน้า มาเลยครับผม สมัยนี้ดีมากเลยอ่ะ คือมีหลังคาแล้วสมัยผมไม่มี มีแค่ฟุตบาท เดินตากฝนกลับบ้าน แล้วด้านฝั่งนี้ก็จะมีศาลา พื้นก็ทำใหม่หมดแล้ว คือช่วงสมัยผมจะเป็นพื้นดินหมดเลย แล้วจะมีแต่ต้นมะม่วง คือดีอะครับ
ดูความโล่งครับดูความโล่งดูความโล่งได้เลยโอ้โหโล่งดีมากครับกว่าสมัยก่อน
ไฮไลท์ของโรงเรียนนี้อยู่จุดนี้จุดหนึ่งครับผมจะมีสระน้ำมาดูสระน้ำกันดีกว่าคราวนี้มาดูด้านสระน้ำนะครับผม คือสมัยก่อนอ่ะจะไม่มีหรอกขอบเขตกั้นอย่างเงี้ย คือจะเป็นโล่งๆเลยครับ พื้นจะเป็นโล่งๆเลย แล้วน้ำก็จะเยอะกว่านี้ น้ำจะเยอะกว่านี้ครับผม แล้วตรงนี้น้ำตรงนี้ก็เอาไปรดแปลงผักครับ เพราะแปลงผักจะอยู่ด้านหลังนู่น ด้านหลังศาลาฝั่งนู้นครับ โอ้เห็นแล้วคิดถึงโรงเรียนเก่ามากเลย ไปครับเราไปหน้าเสาธงกันดีกว่า ไป กดปุ๊บ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าเสาธงโรงเรียนแล้ว คราวนี้ครับเรามาดูครับสมัยก่อน หน้าเสาธงโรงเรียน ด้านนี้ คือไม่เป็นอย่างนี้นะครับคือจะเป็นลักษณะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็จะมีแบบ ต้นไม้อะครับรอบๆเลย น่าจะเป็นต้นเข็ม แล้วดูดิเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วอ่ะเขามีโดมแล้ว เขามีโดมให้เข้าแถวไม่ร้อนแล้วครับเด็กสมัยนี้คือสมัยผมนั่งตากแดด นั่งแต่แดดยาวๆ ดูข้างหลังครับมี เวทีด้วย พัฒนาการทางเวทีเดี๋ยวผมจะให้ดูเวที ไม่รู้จะสูงไปไหน นี่ความสูงของเวทีครับ สูงมากครับทุกคน คือถ้าจะมีจับมือนักร้องนี่คือต้องเขย่งอ่ะ สูงเกิน โอเคครับยังไงก็มาถึงนี่ละเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าม.1 ผมเรียนห้องไหนดีกว่า ไปกันเลยไป ครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่อาคาร2นะครับผม สมัยผมอาคาร2นี้สำหรับนักเรียนชั้นม.1 นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่า ไปกันเลย คือจะบอกว่าสมัยก่อนคือจะไม่มีหลังคาด้วย ไม่มีหลังคาเลยครับ จะมีแค่ด้านชายคาด้านแค่นี้ แต่ไม่มีหลังคาช่วงนี้ครับผม ถือพัฒนามากเลย ตื่นเต้นอะ ใส่รองเท้าได้ไหมเนี่ย คงได้แหละ ฝั่งนี้จะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ครับสมัยผมนะ วิทยาศาสตร์ม.ต้นนี่ก็คงจะเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ ไปครับไปดูข้างบนกันดีกว่า ไปกันเลย โหพัฒนาการมากครับตื่นเต้นมากเลยกลับมาโรงเรียนเก่า ดูผลงานครับดูผลงาน โหสมัยนี้งามมากเลย แล้วจะบอกว่าพื้นเนี่ยมันยังเหมือนเดิมคือบอกว่ามีช่องให้เดินขึ้นและเดินลง เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่เหมือนเดิม ผมก็ตกบันไดกันนี่แหละ <laughs> ปึ๊บ โอเคครับพอมาถึงตรงนี้เราจะมาเจอนะครับ นี่จะเป็น ห้องภาษาอังกฤษเหมือนเดิมครับ สมัยผมคือห้องนี้คือจะเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ ที่เป็น อะไรล่ะ ที่ห้องพักครู จะเป็นห้องนี้เลย ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ เฮ้ยแล้วเนี่ย สมัยผมจะเป็นห้องหนึ่ง มีห้องหนึ่งครับห้องหนึ่งม.1/1 นี่ครับ 1/2 คิดถึงกันไหมอ่ะ <laughs> แต่เข้าไม่ได้นะเขาปิดไปแล้ว ดีใจมากที่กลับมา คือค่อนข้างตื่นเต้นมากครับกับที่นี่บรรยากาศยังเหมือนเดิมนะผมว่าถ้าเปิดเทอมนะ ชอบมากเลยอะ คิดถึงเพื่อนๆเวลาเล่นกันคือเขาให้ถอดรองเท้าขึ้นแหละ เราจะใส่ถุงเท้าวิ่งกันอยู่บนเนี้ย เวลาเก็บรองเท้าก็จะมาเก็บเอาใต้นี้ครับแต่ละชั้น แต่ละห้อง แล้วพอมาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปมองรุ่นพี่ม.4 ไปหาตะโกนแซวรุ่นพี่ม.4 ฝั่งนู้นครับอาคารหนึ่ง อลังการมากอะตอนนี้อลังการมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอาคารต่อไปกันเลยดีกว่าไป โอเคครับคราวนี้เรามาที่อาคาร3อาคาร3สมัยผมคือจะมีตั้งแต่ นักเรียนม.2 และม.3 นะครับผมม.2 จะเรียนที่ชั้น2ม.3 จะเรียนที่ชั้น3เห็นปะแต่ตอนนี้ขึ้นอาคารไม่ได้เขาปิดแล้ว ตอนนี้ขึ้นอาคารไม่ได้เนาะเขาปิดแล้ว ด้านล่างนี้ก็คงไม่มีครับสหกรณ์ยังอยู่ที่เดิมครับสหกรณ์ ไงสหกรณ์ ด้านหลังตรงอาคาร3ก็จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำชาย ที่เพิ่มมาใหม่ ที่บอกว่าทำดีขึ้นดีกว่า ทำดีขึ้นดีกว่าจะเป็นนู่นจะเป็นแท้งน้ำ คือสมัยผมแท้งน้ำอ่ะคือจะไม่มีรั้วกั้นด้วยนะ คือจะไม่มีด้านรั้วกั้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งครับที่นั่งให้แล้วจะมีต้นไม้ พวกต้นมะม่วงครับ จะร่มรื่นกว่านี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูโรงอาหารกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ไปกันเลยไปเรามาอยู่ที่โรงอาหารแล้ว ดูดิ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับจะมีที่คั่นให้ด้วย มาใส่ใกล้ๆเลย คือสมัยผมอ่ะคือจะกินกัน ร้านป้าติ๋มร้านป้าแอดคือผมจะกินร้านป้าแอดส่วนใหญ่คือจะนั่งด้านในครับสมัยก่อนจะเป็นโต๊ะไม้โต๊ะไม้อย่างนี้แหละครับข้างใน ด้านในจะมีโต๊ะไม้แต่ตอนนี้มีโต๊ะหินอ่อนมาด้วยล่ะ ว้าว คือกับข้าว2อย่างครับ15 บาท สมัยผมนะ แล้วจะบอกให้ประมาณว่า ผมอึ้งตรงเนี้ย พอออกไปเสร็จปุ๊บสมัยก่อนตรงนี้จะเป็นหญ้าครับหญ้าเลย แต่ตอนนี้กลายเป็นห้องโสดไปแล้ว แต่จะบอกห้องโสดนี้คนมีแฟนเข้าไม่ได้นะ ล้อเล่น <laughs> ไปเราไปดู เดี๋ยวนะม.2 ม.3 เราไปดูม.4 กันดีกว่าว่าเรียนตรงไหนไปนะครับไป ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อาคาร4แล้ว เดินมาเรื่อยๆนะครับผม ก็จะเจอนี่เป็นห้องสมุดเก่านะครับ เดินมาข้างหน้าเลย ปึ๊บ ด้านนี้จะเป็นห้องสมุดเก่า ยาวไปถึงสุดอาคารเลยครับสมัยก่อนนะ ของผมจะเป็นห้องสมุด จะเรียนกับอาจารย์บรรจงใครจำได้มั้ง ฝั่งนู้นริมนู้นเลยก็จะเป็นห้องคอมนะครับ เรียนคอมพิวเตอร์ ซึ่งสมัยก่อนจะใช้คือ2คนต่อ1เครื่องนะครับคอม เยี่ยมไปเลย ไปเราขึ้นไปดูห้องเรียนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปกันเลยไป ขึ้นมาครับผม กลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาไทย สมัยก่อนห้องนู้นเป็นอะไรวะ เหมือนจะครูสอนสังคมครูภาษาไทยครับอยู่ห้องเดียวกันจะเป็นห้องพักครูด้านนี้ ห้องเรียนผมจะอยู่ฝั่งนู้นเลย เป็นห้องที่2
บรรยากาศก็จะรอบจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้วิวจะดีหน่อยครับ เพราะว่าอยู่หน้าโรงเรียนด้วย คือดีอะคือคิดถึงโรงเรียนมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันดีกว่า ไปกันเลย ไป
ทุกคนครับตอนนี้คือพัฒนาแล้วอะ ห้องน้ำอะ เป็นประตูเลื่อนกระจกอะ เอาดิเอากับเขาดิ อันนี้คือสามารถนักเรียนใช้ได้ไหมหรือว่าครูเฉพาะครูนะครับ ว้าวยอดเลยอะสมัยก่อนเป็นประตูไม้อะต้องเปิดเอาอะซึ่งเวลาใครจะใช้คือต้องมีกุญแจไม่งั้นเข้าไม่ได้จริงๆรู้ว่า ครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ ที่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้อะ คือนี่ครับ โรงจอดรถอะทุกคน มันเป็นห้องสมุดไปแล้ว ใครจำได้ไหมเอ่ยว่าเวลาเอารถเข้ามาเสร็จปุ๊บ ต้องเข็นรถจากหน้าโรงเรียนอะเข้ามาเพื่อเก็บในโรงรถจะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้กลายเป็นห้องสมุดไปแล้ว แล้วอีกที่หนึ่ง ใครเคยมาเล่นตรงนี้บ้างเนี่ย ตรงแท้งน้ำใครเคยมาเล่นบ้างเอ๊ะ เล่นโป้งแปะหลบกันแถวเนี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ที่หนึ่งที่ว่า มันไม่น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้แล้วหรือเปล่า นั่นก็คือสนามบาส นี่แหละครับทุกคนสนามบาส เวลาเช้าๆพอผมมาถึงโรงเรียนเสร็จปุ๊บผมก็จะมาอยู่นี่ก่อนเลยถ้าไม่มีการบ้านนะ คือสมัยก่อนจะไม่มีโดมครับจะมีแค่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งร่มเขาเนี่ยใหญ่มากเลย ต้นไม้ใหญ่จะอยู่แถวนี้ครับประมาณนี้ ต้นไม้ใหญ่จะอยู่ตรงนี้ แล้วด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นแป้นบาสครับผมจะมีแป้นบาสสองฝั่ง แป้นบาสสองฝั่งครับ คือเล่นกันร้อนๆนะครับคือใครมาก็คือจะแย่งสนามกันอยู่ โอ้คิดถึงมากตอนนี้คือเป็นร่มหมดแล้ว มีแป้นใหม่สองฝั่ง เป็นแป้นสตรีทบาส แล้วสนามฟุตบอลช่วงเช้าก็ จะมีมาแย่งเล่นกันเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่คือจะแย่งกันเล่นในสนามนี้เนี่ยครับ เตะฟุตซอลกัน ไปดูไฮไลท์เด็ดอีกที่หนึ่งดีกว่าไป นั่นคือหอประชุม มาดูหอประชุมกันครับ จัดประเด็ดเลย ว้าว เรามาดูใกล้ๆครับผม เห็นไหมครับสมัยก่อนครับหอประชุมนี้คือจะเอาไว้ รวมนักเรียนนะครับทุกวันศุกร์นะครับเพื่อทำการสวดมนต์ไหว้พระนะครับหรือประชุมก็จะมาประชุมที่นี่นะครับผม มีกิจกรรมอะไรก็จะมาจัดที่นี่ แล้วเป็นเวทีที่ผมได้ขึ้นร้องเพลงครั้งแรก ตอนม.1 ก็ที่นี่เหมือนกัน ทุกคนก็ได้รู้จักผมในเนี่ย ตอนม.1 เลย ไปร้องเพลงคั่นเวลาเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆและรุ่นพี่ก็เลยรู้จักผมในที่นี้เลย โอ้คิดถึงมากแต่ตอนนี้คือรกหมดแล้ว คือ จุดนี้คือเขาจะเอาไว้แข่งสมัยก่อนจะแข่งบาสด้วยแข่งวอลเลย์แต่ส่วนใหญ่คือ จะไม่แย่งสนามเพื่อเล่นวอลเลย์ครับตรงนี้ แต่ตอนนี้คือรกไปหมดแล้วอ่ะเหมือนเขาปิดเลยอ่ะ ไม่ได้ทำความสะอาดด้วย เฮ้ยแต่พัฒนาการใหม่มีพัดลมอ่ะ คือสมัยก่อนผมไม่มีพัดลมอ่ะทุกคน มีพัดลมด้วย6ตัว ดีมาก เยี่ยมไปเลย โอ้ เอานะครับถ้าใครคิดถึงโรงเรียนเก่าก็ มาเที่ยวชมมาเยี่ยมเยือนกันบ้างนะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้เหมือนกันนะถ้าใครอยู่โรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละ